在我英雄年 สมัยผมเป็นวัยรุ่น 在我英雄年 สมัยผมเป็นวัยรุ่น 在我英雄年少时，有一个女生，她愿意为我失去生命。สมัยผมเป็นวัยรุ่น มีสาวคนหนึ่ง เธอยอมตายเพื่อผมเลยนะ 在我英雄年少时，有一个女生，她愿意为我失去生命。สมัยผมเป็นวัยรุ่น มีสาวคนหนึ่ง เธอยอมตายเพื่อผมเลยนะ 她意志坚定地说：“你再缠着我，我就去死。”เธอพูดอย่างหนักแน่นว่า ถ้าคุณมารบกวนฉันอีก ฉันจะไปตายให้ดู 她意志坚定地说：“你再缠着我，我就去死。”เธอพูดอย่างหนักแน่นว่า ถ้าคุณมารบกวนฉันอีก ฉันจะไปตายให้ดู 在我身在外地时，有一个女生，她愿意等我整到辈子。เมื่อผมอยู่นอกเมืองมีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเต็มใจที่จะรอคอยผมตลอดชีวิต 在我身在外地时，有一个女生，她愿意等我真到辈子。เมื่อผมอยู่นอกเมืองมีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเต็มใจที่จะรอคอยผมตลอดชีวิต 他婉约地说：“你想成为我男朋友下辈子吧？”เธอพูดกับผมว่า คุณอยากเป็นแค่แฟนฉันไปจนตลอดชีวิตเลยเหรอ 他婉约地说：“你想成为我男朋友下辈子吧？”เธอพูดกับผมว่า คุณอยากเป็นแค่แฟนฉันไปจนตลอดชีวิตเลยเหรอ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ